สวัสดีปีใหม่ค่ะ อ่า วันนี้มันก็เป็นปีใหม่แล้วเนาะ หัสดีขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นปีใหม่แล้ว ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีใหม่แล้วเพื่อนๆคนไหนที่ ตั้งใจทำธุรกิจไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ หน้าที่การงาน ค้าขายอันไหนก็ขอให้ค้าขายได้ดีร่ำรวยเงินทองนะคะ หัสดีก็ เป็นสาวลาวคนหนึ่งที่มาทำงานอยู่ประเทศไทย เป็นแรงงานคนหนึ่งที่ออกจากบ้านหลายปีเนาะ แล้วหัสดีก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่ได้กลับบ้านหลายปี ปีนี้ก็เป็น เป็นปีที่ห้าที่หัสดีไม่ได้กลับบ้านนะคะ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่กลับบ้าน อ่า กลับไปมัดข้อไม้ข้อมือต้อนรับปีใหม่อยู่บ้านเราหัสดีก็ขอ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีนี้ก็ ปีนี้ก็เป็นปีสองพันยี่สิบสามแล้วเนาะ อ่า เป็นปีสองพันยี่สิบสามแล้วปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ถ้าเรื่องราวอันใดที่มันบ่ดีก็ขอให้ปล่อยไปอยู่ในปีเก่านะ อ่า ปีสองพันยี่สิบแล้วขอให้ทุกคนมีแต่ ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิต พี่น้อง อ่า พี่น้องแรงงานทุกคน คนใดที่ได้กลับเมือบ้าน ได้กลับเมือ ผูก ผูกแขนต้อนรับปีใหม่ อยู่ในปีสองพันยี่สิบสาม เนาะ อยู่ในปีสองพันยี่สิบสามนี่ ถ้าผู้ใดได้กลับเมือบ้าน กลับเมือ ยามพ่อยามแม่ ได้กลับเมือผูก ผูกแขน ผูกแขนต้อนรับปีใหม่ อยู่ในปีสองพันยี่สิบสามนี่ หัสดีก็ขอ ให้พ่อแม่ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นโฮมโพโฮมไซให้ อ่า ลูกเต้าทุกคนเนาะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าเลยเด้อ หัสดีบ่ได้เมือบ้าน เป็นปีที่ห้าที่หัสดี ไม่ได้ ไม่ได้กลับไปบ้าน ไม่ได้รับ อ่า เขาเรียกอะไร ผายผูกแขน จากพ่อ